สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีพระมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปชมพระนะครับ เรามาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครนะครับ แสบคนนครนะครับ สามารถติดต่อได้สามช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกนะครับ ติดต่อผ่าน ไลน์ นะครับ โดยคุณลูกค้าเนี่ยสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดเป็นเพื่อนกันนะครับ ช่องทางที่สอง ติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด นะครับ ช่องทางที่สามนะครับ ติดต่อผ่าน Facebook นะครับ เอ่อ Facebook ชื่อแสบคนนครนะครับ อ่ะ มาชมพระกันต่อนะครับ วันนี้เรามีพระอยู่สามรายการด้วยกันนะครับ นะครับ นี่ฮะ ก็จะมี มีเม็ดยาจินดามณีนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ แล้วก็พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับ กรุงเทพนะครับ คุณลูกค้า นะครับ แล้วก็จะมี พระชินราชใบเสมานะครับ ใบเสมาพิมพ์เล็กนะครับ ชินเงินนะครับ นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดลงกล้องกันนะครับ ไวๆนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ รายการแรกก็จะเป็นเม็ดยาจินดามณีนะครับ หลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับ คุณลูกค้าครับ ท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงปู่บุญนะครับ พลาดไม่ได้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ นี่จะเป็นเม็ดยาจินดามณีหลวงปู่บุญวัด วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักทายแสบคนนครมานะครับ นี่ราคา ราคามิตรภาพนะครับ ราคามิตรภาพแบ่งปันกันนะครับ รายการที่สองนะครับ เป็นพระปิดตา นะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ กรุงเทพครับคุณลูกค้า นี่ครับ พระปิดตานะครับ นี่ ท่านใดที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดหนังนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็ทักทายแสบคนนครมานะครับ นี่ครับ พระปิดตา องค์นี้สวยจริงๆครับคุณลูกค้านะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงครับคุณลูกค้านะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่ท่านใดที่ชื่นชอบองค์ไหนนะครับ ชอบรายการไหนก็ทักทายแสบคนนครมานะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นพระชินราชใบเสมานะครับ พิมพ์เล็ก เป็นชิ้นเงินครับคุณลูกค้า นี่ครับ เป็นชิ้นเงินครับ เนี่ยคุณลูกค้าครับ ท่านใดที่ชื่นชอบ รายการไหนนะครับ ทักทายแสบคนนครมานะครับ เนื้อเก่ามากครับคุณลูกค้านะครับ เนื้อเก่ามากเลย นะครับ ผมเชื่อว่า ท่านที่ดูเป็นนะครับ ก็จะมอง นะก็จะมองดูสวยนะครับ จะมองดูสวยนะครับ นี่ อยากสอบถามราคาก็โทร โทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้นะครับ นะ วันนี้มีทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับ ท่านใดที่ ชอบรายการไหนก็ ติดต่อมาผ่านสามช่องทางนะครับ ช่องทางไหนก็ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านใดที่อยากจะชมพระสวยๆนะครับ ก็กดติดตามกันไว้นะครับ กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันไว้นะครับ นะเวลาผมลงพระใหม่ๆนะครับ จะได้ ส่งถึงมือท่านโดยตรงเลยนะครับ วันนี้ผมแสบคนนครนะครับ ต้องขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับ